ถ้าธาตุไฟเกิดความผิดปกติ นะเกิดความกำเริบเกิดการหย่อนเกิดการพิการเนี่ย มันจะทำให้เกิดความผิดปกติอะไรกับร่างกายของคนเราบ้างธาตุไฟเนี่ยนะครับก็คือพลังความร้อนในร่างกายซึ่งธาตุไฟเนี่ยมันถูก กำกับปิตตะ ก็คือพัทธปิตตะ ดีในฝักอพัทธปิตตะดีนอกฝักแล้วก็ กำเดา หรือเปลวความร้อน3อย่างเนี้ยทำให้เกิดธาตุไฟที่ผมก็เคยได้เล่าให้ฟังว่าเจ้าตัวพัทธปิตตะที่เป็นดีในฝักเมื่อเทียบเคียงกับวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันเนี่ยมันก็เทียบเคียงได้กับตัวเอนไซม์หรือตัวน้ำย่อยที่หลั่งมาจากต่อมมีท่อแล้วก็เลยเรียกว่ามีฝักคือไหลออกมาได้นะครับเช่นน้ำดีเช่นน้ำย่อยจากตับอ่อนส่วนใหญ่น้ำย่อยพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเอนไซม์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของร่างกายปฏิกิริยาเคมีในเซลล์ที่ทำให้กระบวนการเมตาบอลิซึมเนี่ยมันเกิดได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ความร้อนมากมายนักนะไม่เหมือนกันจุดเผากิ่งไม้ถ้าเผากิ่งไม้ต้องใช้ความร้อนเป็น100 องศาเซลเซียสเนี่ยมันถึงจะทำให้เกิดการเผาไหม้เกิดพลังงานความร้อนขึ้นมาได้แต่ในขณะที่ร่างกายเราไปใช้ความร้อนประมาณ100 องศาเซลเซียสเราก็สุกหมดนะฮะแต่จริงๆแล้ว เรากินน้ำตาลกลูโคสเข้าไปแล้วเผาผลาญเป็นพลังงานได้เกิดการเผาไหม้ได้เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นไอน้ำเหมือนกันนะเกิดเหมือนกันกับตอนที่เราเผากิ่งไม้เลยแต่ว่าทำไมร่างกายเราไม่สุกเพราะอะไรเพราะมันใช้พลังงานความร้อนไม่ถึง100เพราะอะไรเพราะเรามีเอนไซม์มีโคเอนไซม์มี cofactor ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ในขณะที่ดีนอกฝักหรืออพัทธปิตะคือดีไม่มีฝักอะวิเคราะห์แล้วมันก็เหมือนกับสารเนี่ยที่หลั่งออกมาจากต่อมไม่มีท่อ ที่เราเรียกว่า endocrine gland หรือต่อมไร้ท่อนั่นเองคือหลั่งมาแล้วมันไม่ต้องมีท่อออกมาฮะไม่มีท่อมามันเป็นไงมันซึมเข้ากระแสเลือดแล้วไหลเวียนไปตามกระแสเลือดไอ้ตัวนี้นะครับเขาเรียกมันว่าฮอร์โมน ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยฮอร์โมนเนี่ยเป็นตัวควบคุมการเกิดปฏิกิริยาเคมีของร่างกายที่เรียกว่าเมตาบอลิซึมในร่างกาย